ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปฉาชิ่งนะคะ ก็คือสินค้าที่จอยขายได้ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจอยขายอะไรได้ เห็นแม่ค้าหน้าบานขนาดนี้ขายดีแน่นอนนะคะ แล้วก็จะบอกว่าโทนสีไหนที่ขายดีนะคะ จอยก็สังเกตจากการขายสินค้าในร้านตัวเองนั่นเอง โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแม่ค้าขายอะไรได้นะ ก่อนจะเข้าช่วงรีวิวนะคะ แม่ค้าขอรีวิวขายของที่จะเอากลับไปขายเมืองไทยก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวพูดเร็วๆแล้วกันนะว่าแม่ค้ามีอะไรบ้าง ชอบอะไรรีบจับจองมานะคะ ก็ทักไปที่ Facebook ของจอยนะคะ ต้องรีบจับจองมาเพราะว่าสินค้าที่จอยหิ้วกลับไปเนี่ยจะได้ราคาดี ถ้าจอยจัดส่งกลับไปทาง cargo เนี่ยราคาจะบวกแพงขึ้นมาก เพราะจอยต้องเสียค่าขนส่ง 3 ต่อเนาะชอบอะไรรีบจับจองโอเค เรามาเริ่มกันก่อนเลย หมวกรุ่นนี้ MK นั่นเองนะคะ ก็มีสีดำกับสีน้ำตาลเนาะคือใส่มาเก๋มากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็น Michael Kors นั่นเองนะคะ มีสีดำกับสีน้ำตาลมีแค่ไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ปรับสายด้านหลังเนาะมีราคาอยู่ที่ 1,190 นะคะ อันนี้นะ อยากจะให้ดูรองเท้าตอนนี้จอยเหลือแค่ 2 คู่แล้วนะ คืออันเนี้ยจอยหิ้วกลับไปจอยให้ราคาถูกมากอย่างที่บอกถ้าจอยต้องส่ง cargo อ่ะจอยต้องเพิ่มอีกคู่ละ 1,000 บาทนะคะ อันเนี้ยเป็นเบอร์ 37 แต่ขอคนที่ใส่ได้เบอร์ 36 นะคะ แบรนด์ก็คือ Michael Kors นะคะ ใส่มาแล้วนิ่มทรงเนี้ยจะเป็นแบบนี้เนาะจะเป็นโทนสีขาว แต่ว่าตัวเนี้ยด้านล่างอ่ะจะมีแดงๆเห็นไหม แดงๆนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจรีบทักมาขอคนที่ไซส์ 36 นะคะ จะได้ใส่สบายจอยเนี่ยไซส์ 37 เนาะคือมันรัดเกินไปนะ อันนี้คือ ของใหม่นะคะ ราคา 3,000 บาทต่อมาอีกคู่หนึ่ง อันนี้จะเป็นโทนสีแดงแบรนด์ Michael Kors เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นิ่มมาก เดี๋ยวจะให้ดูด้านในตัวนี้นิ่มมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ 6.5 ก็คือเท้าไซส์ 37 ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ มีแค่อย่างละคู่ มีเท่านี้เติมของให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจอยพยายามสรรหาแบบราคาที่ดีเนาะ แล้วก็แฟนคลับจอยก็จะได้สินค้าดีๆด้วย ต่อมา จอยมีนาฬิกาอยู่ 2 เรือน อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ มีสีเขียวกับสีแดง เดี๋ยวเอาให้ดู สีแดงเป็นแบบนี้ นะคะ ไทยเราอ่ะขายอยู่ประมาณ 7,000 บาท นะคะ ไทยเราขายอยู่ 7,000 บาทเนาะ จอยขายเพียงแค่ 3,500 บาทเองนะคะ ไปพร้อมกล่องนะคะ มีกล่องให้แบบนี้ก็ซื้อเอาไปเป็นของขวัญช่วงแบบปีใหม่ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้สีแดงเนาะ เดี๋ยวมีสีเขียว เติมของไม่ได้นะคะ จอยมีเท่านี้เนาะ สีเขียวเป็นแบบนี้ เป็นโทนสีเขียวเข้มนะคะ มีแค่อย่างละเรือนเท่านั้นนะ ต่อมา เป็นหมวกมีคนเริ่มสั่งจองมาแล้วนะ เพราะว่าจอยโพสต์ลงในช่องของแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสินค้าพวกนี้เวลากลับไปถึงเมืองไทยแล้วจอยจะไปขายช่องแม่เป็นหลักเนาะ ไม่ได้ขายช่องตัวเองนะคะ มาหมวกตัวนี้สำหรับคนที่จะต้องไปเมืองนอก หรือใครจะไปเหนือไปสถานที่หนาวทางอีสานอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะใส่มาก็จะเป็นประมาณนี้ รุ่นนี้ดีอย่างมันพับเบิลตรงนี้คือเวลาใส่มันปิดหู พอปิดหูเนี่ยจะทำให้เราไม่หนาวหูแล้วมันจะไม่เย็นมากเกินไปนะคะ ใส่มาเป็นแบบนี้ตัวมีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะ มีสีชมพูออกสีบานเย็นนะคะ แล้วก็มีสีอันนี้ค่ะ สีเบจออกสีน้ำตาล และก็มีสีดำ ราคา 1,090 บาทเท่านั้นอยากได้รีบจองนะ เพราะว่าถ้าใครอยากได้สินค้าเยอะมากขึ้นเนี่ย อันนี้จอยเติมสินค้าให้ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นหมวกพร้อมกับผ้าพันคอ ขายยกเซตแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจแต่จริงๆ อันเนี้ยจอยจะซื้อเอาไปฝากญาตินะคะ ถ้าใครสนใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวจอยเพิ่มให้ได้เนาะ ก็น่ารักน่ารักมากมีสีดำกับสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ผ้าพันคอเวลาเราพาดก็แล้วแต่คนจะพาดยังไงนะคะ แต่ว่าส่วนมากเราจะพาดแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็มีทั้งหมวกแล้วก็ผ้าพันคอแบบหนาแบรนด์คือ Michael Kors นะคะ เป็นเซ็ตขาย 1,990 บาท อยากได้รีบสั่งมานะ เพราะว่าตอนนี้ ช่องแม่ที่จอยลงไปลูกค้าเขาก็เริ่มจับจองสินค้ามาแล้วจอยก็ให้คนที่แบบจองสินค้าก่อนนะคะ พอสินค้าไปถึงเมืองไทยค่อยโอนเงินเนาะ โอเคต่อมา กระเป๋าอันนี้เป็นสายสะพาย มีใบเดียว จอยมีแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ แบรนด์คือ Nine West ค่ะ พร้อมกับ ตัวใส่นามบัตรเนาะใบนี้ 1,590 บาทนะคะ กระเป๋าเนี่ยจอยไม่สามารถหิ้วกลับไปได้เยอะเนาะเพราะว่ามันมีน้ำหนักแล้วมันกินพื้นที่นั่นเองต่อมากระเป๋าอีก อันนี้น่ารักมาก อันนี้แบรนด์คือเบเบ เนี่ยค่ะเขามีสายเป็นแบบนี้เนาะใบนี้ 1,490 มี ใบเดียว มีใบเดียวต่อมา พวกนี้คือเป็นคอลเลกชันใหม่นะ ไม่ใช่ของค้างสต็อกนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้คือแบรนด์ Guess นะคะ ถ้าใครเนี่ยชอบกระเป๋าที่แบบว่าใส่ของได้เยอะใส่ของได้จุกแล้วใช้งานง่ายนะคะ อันนี้เป็นซิปด้านบนเนาะ แล้วก็เป็น GG แบบนี้นะคะ ใบนี้ 1,990 บาท 1,990 บาทนะคะ แบรนด์คือ Guess นั่นเองเนาะ ถ้าใครใช้อยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองไทยเราขายแบบตั้งหลายพันเนาะ จอยก็แบบว่าเนาะ คือตัวเองเดินทางกลับเนี่ย ก็ได้กำไรบ้างนิดๆหน่อยๆที่เอาของไปขาย แต่หมายถึงว่าเฮ้ย ก็อยากให้แฟนคลับเนี่ยได้มีสินค้าดีๆ แบรนด์ดีๆ ได้ใช้แล้วในราคาที่ถูก เพราะจอยมั่นใจว่าสินค้าที่จอยขายให้เนี่ย ซื้อเมืองไทยอะราคานี้มันไม่ได้อยู่แล้วเนาะอ่ะต่อมามีคนสอบถามเรื่องแว่นจอยมาเยอะมาก แว่นที่จอยใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แว่นจอยมีแค่ 3 อัน มีแค่ 3 อันนะคะ ที่จอยเอากลับเนาะ อันนี้คือรุ่นที่จอยใช้ประจำเลยนะคะ คือเวลาใครดูจอยว่าจอยแบบไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ในคลิปก็มีนะคะ ก็คือรุ่นนี้นั่นเองใส่ออกมาแล้วเป็นประมาณนี้สวยไหมเท่เนาะจอยชอบแล้วแบบด้านข้างก็เป็นสีทองแบบนี้นะคะ อันนี้คือแว่นเบอร์1เนาะ นะแว่นเบอร์1นะคะ คือรุ่นที่จอยใส่ประจำเลยจอยหาไม่ได้แล้ว หาไม่ได้แล้วค่ะได้เท่านี้อันนี้คือทรงเดียวกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าจอยพยายามหาสินค้าเนี่ยที่มันเป็นสินค้าแฟชั่นอันใหม่ ไม่ใช่สินค้า low stock นะ อันนี้จะเป็นแบบสีกระ แล้วด้านในเป็นสีเขียว เห็นไหมขาเป็นสีเขียว ด้านในเป็นสีเขียว แล้วก็ด้านข้างเป็นสีทอง ก็เป็นทรงเดียวกันกับที่จอยใส่ประจำนั่นเอง อันนี้คือแว่นเบอร์2นะคะ ถ้าใครชอบแบบว่า ใส่แว่นใหญ่หน่อย จอยเป็นคนชอบใส่แว่นใหญ่เพราะว่าจอยค่อนข้างหน้ากลมนะคะก็เลยชอบใส่แว่นใหญ่เนาะ เมื่อกี้เป็นแบรนด์ Steve Madden นะคะ อันนี้เป็น True Regent นะคะ มีแค่อันเดียวเนี้ยโชคดีมาก โชคดีมากได้มา อันนี้ก็คืออันใหญ่เลยใส่มาแล้วเป็นแบบนี้ แว่นทุกอันเป็นแว่นกันแดดหมดนะคะ อันนี้คือแว่นเบอร์3เนาะ แว่นราคาเดียว 1,090 บาทนะคะ ก็อย่างที่บอกสินค้าไปถึงไทยจัดส่งให้แว่นเนี่ย เดี๋ยวจะมีซองแว่นแถมไปให้นะคะ ไม่มีกล่องนะ แล้วก็สุดท้าย คือแว่นกุชชี่นั่นเอง แว่นกุชชี่จอยได้มา 2 อันนะคะ ได้มา 2 อัน ก่อนหน้าเนี่ยที่เคยขายไปอ่ะ คือคนก็ตามเยอะมาก มีอีกไหมมีอีกไหมเพราะจอยให้ราคาถูกมากแล้วจอยได้มาเนี่ยแค่ 2 อัน อ่ะใส่มาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเนาะจะไม่ได้ตัดออก อันนี้เป็นรุ่นอวตารนะคะเขาเรียกว่ารุ่นอวตารเป็นโทนสีดำผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้สังเกตได้ เป็นตรงเนี้ยเขาจะเป็นขา bamboo นะคะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้โลโก้กุชชี่ นะคะจอยมี 2 อันแต่บอกไว้นิดนึงด้วยที่ตัวขอบเนี่ยมันเป็นสีดำเนาะมันอาจจะมีแบบรอยขีดนิดนึงรอยขีดนิดนึงนะคะ คือจอยบอกไว้ก่อนเนาะแต่ว่าไม่ได้มีเยอะมีแค่แบบจุดเดียวอะไรอย่างนี้นะ ราคาคือ 3,500 บาท ไม่มีกล่องให้นะคะ แต่เดี๋ยวจะให้ซองแว่นไป ใครอยากได้รีบ F ให้ทันจอขาย 3,500 เองนะคะ แว่นส่วนมากกุชชี่ที่ขายในเมืองไทยก็ขายกันประมาณ 1,200 ไม่ใช่ 1,200 12,000 ถึง 15,000 ไปเช็คก่อนก็ได้ก่อนที่จะมาสั่งจากจอยนะคะ แต่ถ้าช้าเดี๋ยวก็จะอดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสินค้าเนี่ยที่จอยหิ้วกลับไป แต่เดี๋ยวยังไงอะติดตามเอาไว้ เดี๋ยวจอยจะไปรีวิวในช่องแม่เพิ่มนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันต่อค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้คือแบรนด์ทาฮาริค่ะ อันนี้เป็นผ้าลีนินนะคะ ผ้าลีนินเนี่ยเราจะขายดีช่วงหน้าซัมเมอร์เนาะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ แต่ว่าจอยเนี่ยขายสินค้านะคะ คือทั้งปีเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าฤดูไหนนะคะ จอยก็โพสต์สินค้าขาย แต่ถ้าอยู่ในร้านแบบประมาณ 3 เดือน 6 เดือน แล้วยังขายไม่ได้นะคะ ให้ลบสินค้าลงมาก่อน แล้วค่อยโพสต์ไปใหม่ในช่วงเวลาที่ถึงหน้าขาย เดี๋ยวมันจะขายได้เองเนาะ ตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยน่าจะได้มาจากร้าน Goodwill มั้งคะ ตัวละ4เหรียญ99นะคะ ขายไปที่ 25 เหรียญเป็นของใหม่แต่ว่าไม่มีป้ายราคาเนาะ มาต่อมาอันนี้เดี๋ยวสินค้าจอยไม่ได้แกะออกจากถุงนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแบรนด์ที่จอยขายได้ เดี๋ยวจอยบอกทั้งราคาซื้อแล้วก็ราคาขายให้เนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ ให้ดูลายผ้า อันนี้คือลายผ้าที่ขายดีนะช่วงนี้นะคะ แบรนด์ก็คือ Talbots นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบลูกค้าต่อมาเยอะมาก ต่อราคาแบบถูกสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าจอยน่ะมีราคาพื้นฐานของจอยอยู่แล้วว่าแบรนด์เนี้ยถ้าเป็นของใหม่จอยจะต้องขายราคาประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ได้มา7เหรียญ99 ขายไปที่ 50 เหรียญนะคะ เป็นของใหม่แต่ว่าไม่มีป้ายราคานะ ต่อมาเป็นกางเกงผ้าลูกฟูกนะคะ แบรนด์เดียวกันก็คือแบรนด์ Talbots นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฤดูใบไม้ร่วง สีที่เราสมควรจะขายก็จะต้องเป็นสี Earth Tone นั่นเองนะคะ ก็สีเขียวก็ขายได้นะ สีเหลืองมัสตาร์ดก็ขายได้ สี Earth Tone ไม่ว่าจะเป็นสีครีม สีขาว สีเบจนะคะ คือขายได้หมด โทนประมาณนี้รีบไปหามาขายกันเนาะ ตัวนี้ได้มา6เหรียญ49นะคะ จอยขายไปที่ 22 เหรียญ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นชุดเดรสนะคะ แบรนด์คือ Calvin Klein นั่นเองเป็นลายดอก ตรงที่เห็นเป็นลายดอกเนี่ย เป็นงานปักนะคะ เป็นชุดเดรสเนาะ ตัวนี้จอยซื้อมา7เหรียญ99 ขายไปที่35 เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ตัวนี้ ต่อมาอันนี้เป็นการขายของเช้าวันนี้เลยนะคะ ถ้าใครตามจอยดูตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย จอยเจอแบรนด์นะคะ คือSeven for All Mankind นะคะ เป็นรุ่นโดโจ รุ่นโดโจเนี่ยกระเป๋าด้านหลังเนี่ยจะเป็นเลข 7 แล้วก็จะเป็นปักนะคะ คือรุ่นนี้ถ้าใครเจอนะ หยิบจะเป็นรุ่นที่เราขายได้กำไรเยอะนั่นเอง จอยซื้อมา7เหรียญ49 จอยขายไปที่ 50 เหรียญนะ อันนี้เป็นสินค้ามือสองนะคะ ต่อมารุ่นนี้เป็นเสื้อคาร์ดิแกนหรือจะเรียกว่าเป็นแจ็คเก็ต blazer ก็ได้นะคะ เนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นผ้า knit จอยได้มา7เหรียญ99 ตัวนี้จอยขายไปถูกขายไปแค่ 20 เพราะว่ามีตำหนิ ถ้าสินค้าดีไม่มีตำหนิขายได้ประมาณ 35-40 นะคะ รุ่นนี้ให้ดูรูปรุ่นสินค้าเอาไว้เนาะ ใครเจอหยิบมาขายได้ จอยขายมาน่าจะแบบ 4-5 ตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ได้มา7เหรียญ99 ขายไปที่ 20 เพราะว่าสินค้ามีตำหนินะ ต่อมาเป็นกางเกงนะคะ อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นแบรนด์ซาร่านะคะ ทรงกางเกงเนี่ยเขาจะเรียกว่า paper bag นะคะ แล้วก็จะมีสายคาดเอวเนาะ รุ่นเนี้ยถ้าจอยจำไม่ผิดจอยน่าจะได้มาจากร้านแบบร้าน TJ Maxx มั้งตอนลดราคามั้ง น่าจะแบบประมาณ 5 เหรียญหรือ 6 เหรียญประมาณนี้นะคะ ขายไปที่ 20 เหรียญนะ ต่อมา มาตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นลาย plaid เห็นไหม อันนี้คือแบรนด์ Loft นะคะ ช่วงนี้ลายที่เป็นลายผ้าตารางเป็นทรง blazer ขายดีไปหามาเนาะ เราให้ดูโทนสี โทนสีก็จะเป็นแบบ earth tone นะคะ ก็จะเป็นสีครีม สีดำ สีน้ำตาลผสมกับสีฟ้านะคะ ตัวนี้ได้มา7เหรียญ99 ขายไปที่ 40 เหรียญนั่นเองตัวนี้ ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด อันนี้ขายไปถูกมาก แบรนด์ก็คือ Young Favorite and Broke นั่นเองนะคะ ซื้อมา 15 เหรียญที่ร้าน TJ Maxx นะคะ ขายไปแค่ 20 เหรียญเองนะคะ เป็นสีทรงมัดย้อมนะ ตอนไม่รู้ว่าทำไมขายไม่ได้นะคะ คนอื่นเขาขายได้กัน แต่ตอยขายไม่ได้ มีลูกค้าต่อมา 20 เหรียญ ก็เลยขายไปนะคะ ตัวนี้ ต่อมา มาอันนี้ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นผ้าลายดอก แบรนด์ก็คือ Ralph Lauren นั่นเองนะคะ ตัวนี้ตอยขายไปที่ 35 เหรียญนะคะ ซื้อมา7เหรียญ99 แนะนำเลย ใครเจอแบรนด์นี้ชุดเดรสเป็นลายดอกนะคะ เลือกซื้อหยิบมาขายได้ตลอดเลย ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นกางเกงยีนแบรนด์ Talbot เป็นของใหม่นะคะ จอยซื้อมา7เหรียญ49 ขายไปที่ 25 เหรียญค่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมดขายแบบได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตนะคะ เป็นแจ็คเก็ตผ้า chambray แบรนด์คือ Calvin Klein ของใหม่พร้อมป้ายราคาจอยได้มา7เหรียญ99นะคะ ขายไปที่ 30 เหรียญนะคะ ตัวนี้ ต่อมา ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นชุดเดรสลายดอก แบรนด์นี้คือ Calvin Klein นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ralph Lauren หรือว่า Calvin Klein ถ้าใครเจอลายดอกเป็นชุดเดรสนะ เลือกหยิบมา ตัวนี้ตอนซื้อมา7เหรียญ99 ขายไปที่ 33 เหรียญค่ะ ต่อมา มีอีก ต่อมาอันนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นกางเกงนะคะ ทรงขาบานผ้าเนี่ยเป็นเนื้อผ้ายีน จอยได้มาจากร้าน Marshalls ตอนลดราคา 10 เหรียญเนาะ ตัวนี้จอยขายไปที่ 25 เหรียญค่ะ พักหลังๆอ่ะ จอยขายแบรนด์ Zara ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้จอยก็เลยแบบเบาๆ หยุดๆลงเนาะ ถ้าย้อนไปช่วงกลางปีอะจอยขายค่อนข้างดีเลยนะคะ แบรนด์ Zara ต่อมาตัวนี้ อันนี้เป็นกางเกงยีน Madewell จอยซื้อมานานมาก ซื้อมานานมากนะคะ แล้วขายถูกมาก ซื้อมา7เหรียญ49 ขายไป 8 เหรียญ คือตัวนี้ขาดทุนนะคะ คือถ้าย้อนไป 2 ปีอะกางเกงยีน Madewell อะขายดีแล้วขายได้กำไร แต่ว่าณตอนนี้คือขายไม่ได้เลยนะ คือได้เฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารุ่นที่จอยมีเนี่ยมันเป็นทรง skinny เนาะ แล้ว skinny ปีนี้เขาไม่ได้ฮิตกันนะคะ เขาฮิตที่เป็นทรงขาบานกัน ก็เลยทำให้จอยขายไม่ได้ จอยก็เลยลดราคาลงมา ลูกค้าต่อมา 8 เหรียญก็เลยขายให้ลูกค้าให้ลูกค้าเขาเอาไปใส่เนาะ ต่อมาคือสีเขียว สีเขียวขายดีมาก ดีจนไม่รู้จะดียังไงเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบสุด สุดของจอยเลยนะ ตัวนี้บอกเลยตัวนี้คือสุดมากๆนะคะ แบรนด์ก็คือ Anthropologie นะ แล้วเป็นผ้าซาติน เป็นชุดแม็กซี่นะคะ ราคาของใหม่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 200 เหรียญเนาะ จอยอะตอนที่เลือกซื้อมาส่วนมากที่เราขายได้มันจะอยู่แค่ 40-50 ไม่เคยคิดว่าจะขายได้ราคาดี ตัวนี้จอยได้มา7เหรียญ99 จอยขายไปที่ 100 เหรียญ ใช่ขายไป 100 เหรียญ คือเป็นการขายที่น่าตกใจมากนะคะ ตัวนี้อย่างที่จอยบอกเนาะ ก่อนที่จอยจะตั้งสินค้าเนี่ย จอยก็ไปดูร้านอื่นก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะ บางคนขาย 120 บางคนขาย 60 80 แล้วแต่ แต่ว่าของจอยเนี่ยคือเป็น plus size ไซส์ 1X นะคะ คือส่วนมากไม่มีใครที่มีไซส์นี้ มันก็เลยทำให้จอยเนี่ยขายได้กำไรเยอะนั่นเอง ขายไปที่ 100 เหรียญนั่นเองนะคะ คือตัวนี้คือเด็ดที่สุดของจอยเลยนะคะ ที่จอยขายได้นะคะ ต่อมา อันนี้คืออะไรเดี๋ยวนะอ๋อ อันนี้เป็นชุดเดรสแบรนด์ J. Crew ค่ะ ได้มา7เหรียญ99 ตัวนี้จอยขายไปที่ 40 เหรียญ ตัวนี้เป็นแค่ไซส์ 2 ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะทำให้จอยมีโอกาสขายได้เร็วมากกว่านี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะได้มาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย เพราะว่านี้เป็นของใหม่นะคะ ต่อมา อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะ เห็นไหมขายสีเขียวได้อีกแล้ว แบรนด์ก็คือ Aloquin นะคะ Aloquin เนี่ยเป็นเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิง plus size ก็คือผู้หญิงร่างอวบร่างใหญ่นั่นเองเนาะ ตัวนี้จอยได้มา7เหรียญ99 ขายไปที่ 40 เหรียญนั่นเอง ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ถ้าใครขายเสื้อผ้าไซส์ใหญ่จอยก็แนะนำให้เลือกซื้อแบรนด์นี้มาเนาะ ต่อมา รองเท้า ถ้าใครตามดูคลิป ช้อปปิ้งของจอยครั้งที่แล้วนะคะ จอยมาจะบอกเสมอจอยไม่ชอบขายรองเท้าไม่ชอบเลย เพราะไม่ชอบทำความสะอาด ถ้าเป็นของมือสองอ่ะคือ ไม่เอาเลยดีกว่า จอยไม่อยากทำความสะอาด แต่ว่าคลิปคราวก่อนเนี่ยจอยไปเจอรองเท้าโชคดีว่าเป็นของใหม่ ก็เลยเลือกซื้อมานะคะ แบรนด์ก็คือ J. Crew นั่นเอง เป็นโทนสีชมพู โทนสีชมพูอย่างเงี้ย จอยก็จะใช้คำว่าบาร์บี้เข้าไปด้วยเนาะ ก็จะเป็นคำ keyword นะคะ อันนี้เป็น ของใหม่เนาะ ซื้อมา 8 เหรียญ จอยขายไปที่ 41 เหรียญตอนเช้านี้นั่นเองนะคะ คู่นี้ ต่อมาอีกคู่หนึ่ง คู่เนี้ย จอยไม่แน่ใจว่าแบรนด์อ่านว่าอะไรยังไง เดี๋ยวดูที่รูปเอาเนาะ อันเนี้ย จะเป็นแบบ รุ่นสไตล์นี้เขาจะฮิตเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ จะเป็นทรงเหมือนถุงเท้า แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น ankle boot นะคะ จอยขายไปที่ 50 เหรียญ ลูกค้าขอต่อมาเนาะ จอยซื้อ 15 เหรียญ ส่วนมากเขาขายกันประมาณแบบ 60 เหรียญ 65 เหรียญนะคะ จอยมองว่าโอเคนะ จอยยังได้กำไรนะคะ จอยก็เลยตัดสินใจขายไปที่ 50 เหรียญเนาะ จอยซื้อมา 15 เหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็เลยเวลาถ้าจอยได้ไปช้อปปิ้งเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ไปแล้วนะ อาจจะเป็นตอนที่ไปเมืองไทยและกลับมาเนาะ ก็เดี๋ยวจอยจะเริ่มที่จะมองหาขายรองเท้านั่นเอง ปกติอะจอยไม่ค่อยชอบอยากขาย แต่พอเรา ลองเลือกซื้อมา แล้วขายได้เร็วมากๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นไอเดียให้จอยว่าคราวหน้าจอยจะเริ่มขายรองเท้าแล้วนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสินค้าทั้งหมดที่จอยขายได้นะคะ จอยคำนวณยอดเงินที่จอยขายได้ จอยขายได้ 700 กับ 7 เหรียญเนาะ ส่วน กำไรเนี่ยบวกลบคูณหารเอาพอดีจอยไม่ได้คิดเอาไว้นะคะ การขายใน eBay เนี่ยจอยโดนหักประมาณ 15% แล้วก็ใน Poshmark เนี่ยจอยโดนหักประมาณ 20% เนาะ เพราะว่าจอยบอกทั้งราคาซื้อแล้วก็บอกทั้งราคาขายให้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าจอยได้กำไรเท่าไหร่ ลองคิดคำนวณเอาละกันนะโอเค ยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ชอบติดตามดู คลิปศึกษาแบรนด์เสื้อผ้าของทางอเมริกานะคะ จอยถนัดเสื้อผ้าของทางอเมริกาซะส่วนใหญ่เนาะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ